ที่ผมกำลังงงคือผมได้มาเพราะอะไร สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องอะไรก็ไม่รู้ ที่ผมได้รับมานะครับไอจากคุณไปรษณีย์มาส่งเมื่อสักครู่นี้ ผมก็กำลังงงว่าชิ้นนี้คือผมสั่งอะไรไปจากบริษัทชื่อ New Step นะครับผมนะครับชื่อบริษัท New Step Asia นะครับผมก็เลยกำลังงงผมสั่งอะไรไปจากบริษัทนี้ อืมเดี๋ยวเขามาแกะดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าสิ่งที่ได้มามันคืออะไรนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าสั่งอะไรไป นะครับผม ขอมันเรามาดูพร้อมกันแล้วกันนะครับ ว่าข้างในมันคืออะไร ข้างในมันคือทำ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  ทำ power bank power bank เนื่องในโอกาสอะไรเอ่ยงง สั่งไปตอนไหนใครสั่ง อะไรอย่างไร งงครับ ได้มา เนื่องจากสาเหตุอันอย่างก็ กำลังงงครับผมไม่ได้สั่งครับผมไม่เคยสั่งไปนะ ก็เลยงงว่ามันคืออะไร เรามาแกะดูข้างในกันละกันนะครับผม power bank ของ eloop นะครับ คือผมเผลอสั่งไป ไม่น่าใช่ ใช่ power bank ไหม eloop power bank ขนาด หนึ่งพัน ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ eloop power bank ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ นะครับอันนี้ ได้มาจากสาเหตุอะไรไม่มีข้อมูลบอกเลยกำลังงงอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่ารุ่น e30 นะครับผม power bank eloop นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับอันนี้น้ำหนัก สิบเอ็ดจุดหก กรัมนะครับผมจุดหกจุดหก กรัมนะครับแต่ก็เบาถามว่าเบาไหมเบานะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของสินค้านะครับผม การรับประกันนะครับ ที่ผมกำลังงงคือผมได้มาเพราะอะไร อะไรทำให้ผมได้มันมา เพราะผมไม่ได้สั่งซื้อนะครับก็เลยงงมาแกะดูข้างในกันดีกว่า นะครับว่าข้างในมันคืออะไรนะครับเป็น power bank อย่างที่ระบุอยู่หน้าซองไหมนะครับซีลมาอย่างดีเดี๋ยวเราแกะอะไรดี แกะตรงนี้แล้วกันอ่ะตรงนี้อ๋อตรงนี้มีรอยฉีกอยู่ด้วยนะครับผม เราเรามารูดดูกันนะครับ นะครับข้างในจะเป็น เขียนว่าอ่ะในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ เขียนว่า e30 นะครับ user manual นะครับผม นี่ eloop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เดี๋ยวนะครับผมขอวางแล้วก็ซูมเข้าไปแล้วกันนะ อ่า เขามา Product นะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือของเขานะครับ ว่า อ่าห้า ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมนะครับผม อุณหภูมิการทำงานอยู่ที่ลบสิบถึงลบห้าถึงห้าสิบองศาเซลเซียสนะครับ User Product นะครับ อันนี้ ก็จะมี แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงาน นะครับสายดวงใช่ไหม สี่ดวงเออสี่ดวง สี่ดวงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และศูนย์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น eloop รุ่น E30 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของ การรับประกันของเขานะครับใบรับประกัน eloop นะครับ อันนี้ก็จะเป็น warranty นะครับ warranty card โอเค สาย แจ็คเป็นแบบไหนแบบ Micro USB นะครับ eloop รุ่น E30 ตัวนี้ อ่า โอเคนะครับผม อันนี้ได้มาแบบงงๆกำลังงงมามาจากไหนอะไรยังไง ไม่เคยสั่งซื้อเลยแล้วมาได้อย่างไร นะครับ ชื่อที่อยู่ก็ถูกต้องหมดก็เลยงงนะครับผมโอเคเอาละเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับผมอ่าโอ้บางดีฮะ น้ำหนักน่าจะเบาดีนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูชั่งน้ำหนักจริงๆน้ำหนักเขาเท่าไหร่ นะครับผม เอาหนึ่งเอาสองนะครับเป็น USB ชาร์จด้วย Micro USB นะครับผม ด้าน อ่ามีจุดมีจุดแสดงสถานะไฟสี่จุดนะครับ โอเค ผมซูมเข้าไปแล้วกัน อ่านะครับด้านล่างไม่มีอะไร ล่างมีอะไรไหมดูซิอ่าเป็นเลขเลขน่าจะเป็นเลข serial number ของเครื่องนะครับ สิบเก้าศูนย์สี่หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ โอเคส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นระบุว่าเป็นเดี๋ยวขอผมวางแล้วซูมเข้าไปนะครับ เป็น eloop นะครับห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับ output input ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ output ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับผม แล้วก็ capacity ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม for applicable to various mobile device นะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าตาเจ้า eloop นะด้านบนจะเป็นอะไร ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของแจ้งว่าเป็น output หนึ่ง in แล้วก็ output สอง นะครับผม เดี๋ยวเราลองเปิดดูปุ่ม power on ที่ตรงนี้นะครับเนี่ย ด้านข้างตรงนี้ อ่าเราลองเปิดดูนะครับ ว่าเปิดเข้าไปแล้วเป็นยังไง มีไฟเยอะไหมอ่า สถานะไฟ ตอนนี้ไฟเต็มเต็มระบบนะครับผม โอเคนะครับ โอเค น้ำหนักเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกัน ดูซิว่าเจ้า eloop ตัวนี้น้ำหนักเขาเท่าไหร่ ในซองเขาไม่มีซองซองสำหรับเก็บไอ้เจ้าตัว eloop นี้มาให้นะครับผมแต่ที่ผมกำลังงงคือผมได้มาภาษาเหตุอะไรเนี่ย เขาส่งให้ผมทำไม กำลังงวงงวงงวงไม่ใช่น้อยเลย ส่งมาเพราะอะไรอ่ะ ครับผมโอเค เรามาดูกันนะครับผมว่าน้ำหนักของจริงๆของไอ้เจ้า eloop ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่กันเอ่ย โอเค เดี๋ยวซูมออกก่อนนะครับ น้ำหนักของเจ้า eloop ตัวนี้น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่เว้ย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  เฉพาะตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า กรัมนะครับเมื่อรวมสายชาร์จเข้าไปด้วยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กรัมถ้วนนะครับผมโอเคนี่คือน้ำหนักของไอ้เจ้า eloop รุ่น E สามสิบ ขนาดความจุห้าร้อย เอ้ยขนาดความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปหาคำตอบก่อนว่าใครส่งมาส่งมาเพราะอะไรผมได้รางวัลอะไรมาหรือกำลังงงขอบคุณครับ